สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำ เดือนเมษายนนี้มาดูไพ่พลังงานของคุณนะคะไพ่พลังงานของชาว Sagittarius นะคะธนูนะจ๊ะ เอ๊ะสี่เหรียญ ยังไง <laughs> ไพ่สี่เหรียญค่ะคุณรักตัวเอง ใช้เหตุและผล หรือหวงแหน ใครคนหนึ่งไว้ด้วยนะทำไมมี energy นี้ออกมา หวงใครอะตอนนี้หวงคนหนึ่งมากเลย อยู่ๆก็หวงเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยออกแนวแบบ หวงอะรู้สึกว่าเนี่ยมันของของฉันอะฉันต้องลุกขึ้นมาเพื่อทวงศักดิ์ศรีของฉันเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในบางคนบางท่านบางกรณีนะคะทีนี้ดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณอยู่ในสภาวะของการน้อยอกน้อยใจใครคนหนึ่งเหมือนคุณก่อนนี้คุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้มาอย่างเต็มที่เลย เต็มที่แล้วในความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันแบบ ทำไมอ่ะฉันพยายามทุ่มเทให้เธอแล้วทำไมถึงไม่ได้คุณอาจจะคบคนที่อายุห่างกว่ามาก อาจจะเป็นคนเด็กกว่าหรือสูงอายุอายุมากกว่าคุณเลยก็ได้นะคะ เนี่ยนะ แต่ก็เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาก็คือเหมือนกับมีเกณฑ์การไม่เข้าใจกันน้อยอกน้อยใจกันเข้าใจผิดกันเขาคนนี้เป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากพูดคุยกันไม่รู้เรื่องมันมีปัญหากันในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะที่ทะเลาะกันที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย การไปเห็นอะไรต่างๆในโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์แล้วทำให้เป็นเหตุทำให้ต้องมาทะเลาะกันแต่ก็ยังไปกันต่อเพราะเหมือนกับว่า เหตุเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาสามารถจัดการให้คุณหรือมีเหตุผลให้คุณได้ทุกเรื่องเลยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนู Three of Pentacles ค่ะ3เหรียญ Wheel of Fortune แล้วก็ The Tower เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นเหมือนอะไรรู้ไหมเป็นเหมือนพายุทอร์นาโดที่เข้ามาในชีวิตของเขาแต่เป็นเรื่องดีไม่งงใช่ไหมลักษณะคืออย่างนี้ เนี่ยอ่ะไพ่ The Tower อ่ะเป็นเหมือนพายุทอร์นาโดค่ะต้องบอกงี้เป็นพายุทอร์นาโดเป็นอะไรบางอย่างที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาแต่เป็นในทางที่ดีคุณเป็นเหมือนลมพายุเหมือนกับว่าทุกๆสถานการณ์ที่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะแบบ เหวี่ยงวีนหรือแบบพูดอะไรตรงๆไปตรงมาแต่มันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่พอคุณพูดไปกับเขาแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้สติจากคุณจังเลย เขาได้สติอะไรบางอย่างจากคุณจังเลยค่ะในเรื่องของ การบทสนทนากันน่ะถึงแม้ว่าบางอย่างเขาไม่ชอบคำพูดของคุณนะแต่เขาก็รู้สึกว่า คำพูดของคุณหรืออะไรที่คุณพูดอ่ะมันทำให้เขาได้สติ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ดึงดูดทำให้เขายังอยู่กับคุณทุกวันนี้นะคะ มัน challenge ด้วยมัน challenge อ่ะทีนี้ดูกันต่อว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นยังไงกันต่อไป3ถ้วย10 มันจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ในปากนี้มาจากทางโซเชียลมีเดียและทำให้พวกคุณต้องทะเลาะกันนะคะเป็นเพื่อนฝูงสังคมเขาเนี่ยแหละค่ะแล้วมีปากมีเสียงกันนะคะแล้วเหมือนคุณจะไปรู้ทีหลังว่าคนคนนี้เคยมี something อะไรบางอย่างกับคนที่คุณคุยอยู่คบอยู่มันก็ทำให้มีปัญหามีเหตุผลมีปัญหากันทำให้พวกคุณไม่มองหน้ากัน เงียบๆกันไปนะคะเขาเคยช่วยเหลือกันมานะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ คนคนนี้อาจจะมาจากคุณก็ได้นะคะคนที่จะเข้ามาเป็นประเด็นเนี่ยหรือคนที่จะเข้ามาเป็นประเด็นอาจจะเป็นคนที่มาจากเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะและทำให้เกิดมีปัญหากันเนี่ยสามดาบเกิดขึ้นหันหลังใส่กันเลย นะคะ แล้วก็ไอ้บุคคลที่จะเข้ามามือที่สามที่จะเข้ามาเป็นประเด็นเนี่ย ก็เป็นคนที่กวนจะมากวนประสาทคุณด้วย นะคะหรือถ้าเป็นคนที่เข้ามาทางคุณก็ไปกวนประสาทเขาอะไปทำให้เกิดเหตุมีปัญหากันนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะในเรื่องของ คนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนู พอใจกับการโสดจากตอนนี้ชีวิตของ ชาวราศีธนูลัคนาธนู ชัดเจนมากนะคะ คนที่ถูกใจยังไม่เข้ามาค่ะทีนี้มาดูกันต่อที่สถานะไม่ชัดเจน คุณยังอยู่ในภาวะที่ไปไหนไม่ได้ออกไม่ได้นะคะจะเข้าไปให้สุดก็ไม่ได้เหมือนกันยังอยู่ในภาวะที่แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะอะไรคนคนนี้มีวิธีในการ พูดหรือมีสถานการณ์ในการหล่อเลี้ยงให้คุณยังอยู่กับเขาต่อไป นะคะ ทีนี้มาดูคนมีคู่ ภาวะอารมณ์แปรปรวนต้องระวังนะคะในราชินีถือถ้วยเนี่ยนะคะจุดเด่นเธอมีแต่จุดด้อยเธอก็มี เธออยู่ในภาวะที่แบบ วันสามวันดีสี่วันไข้นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในคนมีคู่ชาวราศีธนูและลัคนาธนูเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลยนะจ๊ะ ที่จะทะเลาะกันนะคะ โอเคการงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ The Star Hermit งานที่คุณรอคอยอยู่ยังไม่เป็นผลมีเกณฑ์ได้งานหรือไม่จริงๆมีเกณฑ์ได้งานแต่เป็นงานที่คุณไม่ค่อยถูกใจและไม่ค่อยถนัดและไม่อยากทำ นะคะ มีคนคอยแบบเรียกว่าอะไรนะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องงานอ่ะมีคนที่จะแบบหางานให้ส่วนงานที่คุณทำอยู่ปัจจุบันไปทิศทางที่ดีไหมดีค่ะ ไปเรื่อยๆเอื่อยๆเป็นงานที่แบบค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้หลักการและเหตุผลซะส่วนใหญ่เลยนะคะช่วงนี้ชาวราศีธนูและลัคนาธนูในเรื่องของการทำงาน กิจเจ้าของกิจการก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะปัญหาอะไรที่จะต้องเตือนไม่มีเลยนอกจาก ความนิ่งเกินไปของคุณคุณต้องเติมสีสันในเรื่องของการทำงานของให้ตัวเองด้วยนะคะคุณต้องไปเติม passion หน่อยเนี่ยไม่มี passion เลยเป็น Hermit เลยนะคะในเรื่องของงานมันจะได้มี inspiration ใหม่ๆการเดินทางท่องเที่ยวก็ดีนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ การเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ จริงๆยังมีกินมีใช้มีจ่ายอยู่เลยค่ะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวที่ต้องจับจ่ายใช้สอยไปนะคะ จ่ายเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องสาธารณูปโภคอะไรต่างๆ ในเรื่องที่บ้าน มีเกณฑ์ที่ต้องแบบอาจจะต้องแบบจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของบ้าน นี่คือค่าใช้จ่ายของคุณ เพราะว่าเหมือนคุณเป็น Emperor เลยนะดูสิ Emperor คือคนที่หาเงินได้มากแต่จ่ายมากเช่นเดียวกันดูแลคนเยอะ เพราะเขาเป็นถึงซุดถูกไหมคะ แต่ถามว่าคุณสามารถทำได้หรือไม่ทำได้ โชคลาภไม่มี มีแต่โชคลาภทางการเงินอย่างเดียว หมายถึงว่ามีแต่โชคลาภทางการทำงานอย่างเดียว โชคที่ฟลุกๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ส่วนใครที่เป็นลูกหนี้คุณนิ่งมากช่วงนี้นะคะ ตามยาก แต่จะคืนไหม ไม่หนีไม่หายไม่ตายแต่ไม่จ่ายนะคะ แล้วก็ ใครรอเงินก้อน มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนจากผู้ใหญ่ผิวดำ นะคะ มีเกณฑ์ได้นะจ๊ะ ก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ หมอใจ <laughs> คือช่วงนี้คืออ้วนด้วยอ่ะ ก็เลยไม่อยากออกกล้องเลยนะคะ ทุกคนรับไม่ได้ <laughs> นะจ๊ะ จะพยายามลดความอ้วนให้เร็วที่สุดดีไหมอ่ะ หรือจะให้ออกทั้งอ้วนๆแบบนี้ <laughs> อยู่บ้านนานอะโควิดอะเล่นงานเลยดูสิอ้วนเลยนะคะ โอเคทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ